ครับครับ ลุยครับอันดับแรกนะครับก็ไม่เสียบปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกนะเพื่อไม่ให้ พัดลมนะครับมีไฟฟ้าอยู่ครับ จากนั้นเราก็จะคว่ำพัดลมลงนะครับ ครับจะเห็น น็อตนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ไขออกก่อนนะเพื่อเอาแป้นรองฐานไม้อัดออกนะครับ ครับก็ไขไว้ก่อนนะ ครับ ไขก็ วางน็อตดีครับ เดี๋ยวหาย ไขไปครับ ครับไขเสร็จแล้วก็ดึง แป้นรองครับไม้อัดออกนะครับ ก็จะเห็นฐานข้างในอีกตัวนะครับ นี่ครับ การแกะนะครับก็คือต้องดึง เอ้ยเราต้องกดนะครับ กดลงนะครับ ดันเข้าแล้วกดลง เพื่อที่จะเอาตัวฐานดึงออกนะครับ ตอนนี้ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ ดันดันดัน แบบออกแล้วครับ จะออกแล้วก็จากนั้นก็ เราต้องดึงสายครับร้อยสาย เสียบปลั๊กออกนะครับ ตามฐานครับ จากนั้นก็จะเจอไม้อัดอีกทีนึงนะครับ ซึ่งมีน็อตอยู่สามตัวครับเราก็จะใช้ไขควง นี่ครับปากแฉกนะครับควงหัวแฉก การขันออกนะครับ ครับ พอขันได้แล้วครับ ก็ดึงไม้ออกแล้วเจอข้างในครับ เป็นตัว สวิตช์กับฐานสวิตช์นะครับ เราต้องดึงออกนะครับ โดยใช้ไขควงปากแฉกนะครับ ขันออกนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ เป็นไขควงหัวแฉกนะครับ มันก็จะดึงออกมาได้ครับ ก็จะเป็นตัวฐานสวิตช์กับ ปุ่มสวิตช์นะครับ ดังนั้นเราก็จะ แกะออกได้เลยครับ สามารถดึงออกได้เลยครับ ตรงส่วนนี้ จากนั้นก็ แกะมาก็จะเจอข้างในก็จะเจอตัวสปริงกับ ไอตัวเหล็กที่ดันนะครับ โดย พัดลมตัวนี้ครับ คาดว่าน่าจะเป็นที่ กดสวิตช์สองสวิตช์พร้อมกันสองปุ่มครับ ทำให้สปริงครับไม่ดึงกลับนะครับ ทำให้ค้างครับ อันนี้ก็แกะออกมาครับ ดึง สปริงครับ เข้าที่ครับ จากนั้นก็ลองครับ ก็
เฟี้ยว
ไม่ค้างแล้วครับ จากนั้นก็ เก็บ เหมือนเดิมครับ
มึงต้อง test ก่อนนะเว้ย อืม แล้วค่อยปิดฝา
ครับ ขัน ขัน ขันเข้าที่เดิมครับ ขันไปครับ เข้าที่เดิม นี่นิ้วโป้ง ครับ ก็ลองเสร็จแล้วก็ลองเทสดูครับ ก็ ไม่ค้างนะครับ หายแล้วครับ นี่ ขอบคุณที่รับชมครับ